สู้กันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเชนยายเกมมิ่งกันอีกแล้วนะ ซึ่งห่างหายกันไปนานเลย นะ ซึ่งความจริงมันมีคลิปถ่ายก่อนหน้านี้ไว้แต่ผมยังไม่ได้ลงขี้เกียจนะ แต่จะลงคลิปนี้ก่อนนะ ซึ่งก็จะมีคลิปถ่ายกับสแตมด้วย นั่นเองนะแต่ห่างหายกันไปนานสำหรับ เกมแต่ละเกมนะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่น Mini World Block Art กันอีกแล้วนะ ซึ่งอันนี้ อี พี ที่สามมั้ง ไม่รู้จำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนานมากเนี่ยโอเค ไม่ต้องรออะไรมากเอากดผิด เอิมมันทำยังไงนะ อ๋อ ถามว่า เอิมไม่ได้เล่นนาน ถามว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกัน เราก็จะไป Nether นะ Nether นั่นเอง เราจะไป Nether หวังว่าการไป Nether ครั้งนี้เราของเราจะปลอดภัยนะ ผมก็จะเตรียมของไป น้อยๆนะ น้อยๆนะ พยายามจะเอาของไป ให้น้อยๆนะ เราต้องเอาเตียงไปด้วยนะ เผื่อมืดใน โลกนรกโอ้โห เปิดคลิปมาก็มืดเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เปิดคลิปมาก็มืดกันเลยนะเนี่ย อ๋อ เยี่ยมไปเลย Nice let's go เลือกสถานที่ let's go Nether กด เอ่อ โอเค ส่ง nothing ไม่ได้เล่นนานผมอาจจะกากลงหน่อยนะ คือผมว่าแต่ไปเล่นโปเกมอนยูไนท์ไงอ่านั่นแหละนะ แล้วก็ถามว่าซีรีส์ Minecraft หายไปไหนมีตอนเดียวนะ เดี๋ยวผมจะทำขึ้นมาใหม่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ผม ลบ Minecraft ไปแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันของเถื่อนนะ ผมบอกตัวนี้เลย ไอ้พวกลิงก์เนี่ยมันคือของเถื่อนเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็เล่นได้นะ ถ้าใครรู้ก็เยี่ยมยอดกระทองเทียม นั่นแหละนะ แต่ว่า ยังไงซีรีส์ Minecraft จะกลับมาและเป็นของไม่เถื่อนด้วย และเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ใหม่ล่าสุดอีกด้วยนะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะกระโดดขึ้นได้เนี่ย คือที่ผมกระโดดขึ้นบอกว่าผมจะขึ้นมาดูหน่อย อ้าวเราก็มีบล็อกทำไมเราไม่ต่อขึ้น โอ้ ชอบคลิปนี้เรามาทำอะไร ผมจะทำการไปหาพี่ของ Ender Dragon นะ หรือมังกรในโลกนี้นั่นเอง อุ๊ยเจ็บ นะไม่ต้องรอช้าไปกันเลย มาเยอะเกิน ระหว่างทางผมก็อาจจะขุดแร่ติดตัวไปด้วย แปะ โอ้โห ขุดช้ามาก เราที่ขุดไทเทเนียมมาดีกว่านะ อ่ะยังจำชื่อได้อยู่ ยังจำชื่อได้อยู่ เอ่อ เอาทอส มอนเยอะมากอะ โอเค เราก็จะทำการออกเดินทางเลยนะ ผมเตรียมบล็อกมาเยอะมากนะ หวังว่าเราจะต่อไปได้ หรือไม่เราก็อาจจะขุดลง ชึบ ชึบ แต่มันต้องมีต่อทางนั่นแหละ มันต้องมี ชึบ อุ้ย มันมา มันมา มาดิ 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 ก็มาดิครับ ว้าย หนี ปั๊บ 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 ไม่ตายแหลกไปดิครับ โอเค วับ สเกลตัน ผมไม่ค่อยอยากจะสู้กับ skeleton เท่าไหร่นะ เราอาจจะหลบ โอเค เราอ้อมนะ เราอ้อม เราอ้อมนี่ไหลหยุดดู อ้อมอ้อมอ้อมนี่ไหลหยุดดู ติดลิขสิทธิ์มานะ รอเล่นรอเล่น ป๊อปป๊อป อุ๊ย ตรงนี้ ตรงนี้เราไปยังไง มีทางให้อ้อมหรือเปล่า ผมจะพยายามปักทอร์ตด้วยนะ เอ้ย ไม่ต้องปักหรอก เฮ้ย เล่นอะไรอะ ลืมลืม อ๋อ โอเค รู้แล้วแร่อะไร แล้วผมก็มีสูตรใหม่นะ สูตรสูตรหนึ่งนะ เวลาเจอหน้าเพหน้าผาแบบนี้เอา ไอเวนผมกดโฆษณา โอ้นี่เลย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มาเราขุดอันนี้ละกันคลิปผมอาจจะไม่มีเสียงเกมเลยนะคลิปก่อนหน้านี้ผมกำลังไป คุยกันทำนะก็ยังมีเสียงอยู่ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะ ก็ขออภัยกันด้วยนะ นั่นแหละ
ทั้งหมดเป็นแค่ละครตบตาจำไว้เราต้องปกป้องคอมังกรไว้ให้ได้
มากดมาที่ไหนเนี่ย What the fuck เข้าเกมใหม่ไหมนะ โอเค เข้าเกมใหม่เลย โอเค ขอตัวเข้าเกมสักครู่นะท่านผู้ชม เออ แล้วผมลืมบอกนะ ตอนนี้ผมได้จะทำ mod ขึ้นมาเองนะใน Minecraft นั่นเองนะ เจอตัวชมได้ มันคือ Minecraft หนึ่งร้อยวันนะ ซึ่งผมขออธิบายตรงนี้ Minecraft หนึ่งร้อยวันของผมเนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับถ้าเป็นพวก mod เนี่ย เป็นพวกเนื้อแบบเรื่องเรื่องใช่ไหม ผมก็จะทำหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งพันและตอนที่หนึ่งพันนั่นคือตอนจบซีรีส์นะ ก็คือผมจะเล่นหนึ่งร้อย สองร้อย ไปเรื่อยๆนะ ก็คือต่อเนื่องไป แต่ถ้าเป็นซีรีส์เอาชีวิตรอดจริงๆของผม ผมจะเล่นไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย และไม่มีวันเปลี่ยนแมปเด็ดขาด นะสำหรับเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนะ แต่สำหรับเอาชีวิตรอดธรรมดาผมก็จะเล่นตามปกติของผมไปเรื่อยๆ และถ้ามีเวอร์ชันใหม่มาผมก็อัปเดตแล้วก็ไปเล่นเวอร์ชันใหม่ นั่นแหละ โอเคมันมาแล้ว อุ้ยพูดนานเกินนั่นแหละนะครับ ซึ่งถามว่า mod ที่ผมทำอยู่มันคือ mod อะไรนะ มันเป็น mod เกี่ยวกับไวรัสนั่นเองนะ มันเป็นแบบเอิมพวก monster ต่างๆ ถูกไวรัสเข้าสิง โอ้โหฮาเลย นะนั่นแหละนะ ก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยววันหลังผมอาจจะถ่ายคลิป spoil นิดนึง นั่นแหละนะ แปล เอ่อมันอยู่ไหนวะ map อยู่ไหน อ๋อเจอละ นั่นแหละนะ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วย อย่าลืมกด ติดตาม เกือบตกตาย สูตรของผมคือยังไงนะ เราก็ทำการกดเรียก น้องช้าง ออกมาอย่างนี้ นะ เสร็จปั๊บเห็นไหมด้านล่างมันต้องดิ่ง แล้วการอาจจะดูเหมือนการทรมานสัตว์ แต่ว่า มันเกิดใหม่ได้ อู้ไม่ตายเนี่ย ถ้าไม่ตายจะยิ่งดีใหญ่เลยท่านผู้ชม เพราะมันจะสามารถพาเราไปต่อได้ ปั๊บ โอ้โห ผมแนะนำนะ ก่อนจะขึ้นน้องช้างเนี่ย พยายามอย่าทำให้มันต่ำที่สุดแล้วค่อยลงมานะ นั่นแหละ อันนี้ก็ใช้สำหรับพวก แมปดิ่งได้นะ เขาเรียกว่าแมปอะไรอะ ที่มันเป็นแมปเล่นดิ่งลงมา เออ นั่นแหละ ก็ใช้น้องช้างดิ่งแทนได้ อุ๊ย ยาน อุ้ย ปั๊บ แป๊บนะท่านผู้ชม แป๊บนึง โอเคมาแล้ว ไปไปไป ตอนนี้ใกล้จะถึงบอสแล้ว เราก็ต้องรีบไป เพรเนป ชึบโอ้โหกระโดดโคตรสูงนะน้องช้างมีประโยชน์มาก ขอจัดที่ใหม่ก่อน ตรงนี้เราใช้น้องช้างไว้ได้ไหมเอ่ย โอ้โห เราติด โอ้ ปั๊บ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  เดี๋ยวขอปรับเป็นมุมมองธรรมดาสักครู่ โอ้ยอันนี้ก็เกะกะเหลือเกิน ปุ่มถ่ายคลิปผมเนี่ย โอเค แล้วก็ขุดเข้าไป ไปทางนี้ไม่ได้นะ เราต้องสละน้องช้างซะละ มันต้องมีบางช่วงนะที่เราต้องสละน้องช้างนั่นเอง ตรงนี้ลงไปได้ป่าวะ อู้ เกือบ ไม่เป็นไรเวลผมเยอะลงมาได้แหละ โอเค อุ้ย แร่ของดีแร่ของดี แปะโอเค แร่ทองเราไม่เก็บนะ ใกล้ถึงบอสแล้วท่านผู้ชม เรารีบไปดีกว่า ผมว่าผมนอนพักแถวนี้ก่อน โอ้ยมีคนมีคน เอ้ย ไอยักษ์มา ไอยักษ์มา เดี๋ยวผมว่าผมนอนพักตรงนี้แป๊บชุบแป๊บนอนนะ เวกูด เวเกิด โอเค นอนพักเสร็จแล้ว มีพลังขึ้นมาทันที อุ๊ย อย่านอนสิ เราออกเดินทางกันต่อนะ วู้ เราเหมือนจะเดินมาผิดทางซะแล้ว แต่เราต้องขุดไป ไม่เป็นไร ถึงเราจะเดินมาผิดทางก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่เราได้ไปต่อ ปั๊บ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  ผมมีสูตรเด็ดๆนะ โอเค กดได้สามช่องแล้วเราก็กดอย่างนี้ต่อ ผมมีสูตรเด็ดๆอีกอย่างหนึ่ง ทำไมเดินถอยหลัง โอ้โห ชัดเจนเลย ด้านหน้าใกล้ถึงแล้ว นะบางทีมันก็จะบั๊กอย่างนี้นะ แต่ผมมีอีกสูตรหนึ่งที่สามารถดูได้ยาวๆก็คือ ตาเด นะ คือมันโคตรจะดีนะ อุ๊ย แร่นี้ ผมอยากมีที่ขุดซิลทัชมากเลย นะ ปั๊บ ปั๊บปะดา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 มาแล้ว อ๋อ มันยังสู้ซ่ามันกล้ามันกี้เหลือเกิน ผมจะทำการ กระโดดไป ผมตายไม่เป็นไร ผมตายไม่เป็นไร ขอได้ลงมาก็พอ โอเค ผมตาย เวลเยอะอะครับ นอนนอนวู้ ไปต่อดีครับ ระหว่างนี้เรามีโล่ เราต้องรีบขึ้นไป ระหว่างที่เรามีโล่ ไม่นะ ระหว่างที่เรามีโล่ปากกลัว สวย ปากกลัวขึ้นไป ไม่ ไม่ ฉันไม่มีทางขุดถ้าฉันขุดมันต้องหายนั่นไง นั่นไงเกาะผมหายแล้ว ไม่น่าขุดเลย ไป ไปทางนี้ บอสอยู่ทางนี้แน่นอน ชุบ ชุบ ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกเลย ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกเลย วู้ ไป ไป นี่ไงทางไปต่อ ชุบแวบแป๊บ
ความอาฆาต
โอ้โห
ก่อให้เกิดความค้นไม่สิ้นสุด
เกลตันนี่นี่ครับอุ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันเป็นหินเนี่ย
เมื่อกระสุน ถูกปีศาจในตัวครอบงำแล้ว
หินโคตรเยอะท่านผู้ชม
มันจะฝังลึก
ไป
ไม่อาจหลุดพ้นได้ชั่วชีวิต
Let's ไป ดี ผมปากลัวดีมันมาได้ แต่ผมก็เกือบตาย เชื่อว่าหนีมันรอดปะ รอดด้วย โคตรเทพ ผมปากลัวหนีมันมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ชุบนี่ปลากลัวบอกแล้วปลากลัวขั้นเทพ ชุบแบบ ชุบชุบ ชุบ
น่าขำสิ้นดีคิดจะเอาธรรมะมาสะกดข้าอย่างนั้นเหรออาวุธของข้าต้านวิชาสะกดจิตได้เหรอ
ชุบ ชุบ ปรับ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  ใกล้ถึงบอสแล้วท่านผู้ชม ชึบโอ้โหตรงนี้เป็นลาวา
ลงจากแสน
เฮ้ย
จากนรก
เดี๋ยวนะถ้าเป็นลาวาแบบนี้มันต้องมีเกาะตรงกลางแล้วแหละ
วิญญาณ
แสดงว่าเราเจอจุดบอสแล้วท่านผู้ชมถ้าให้ผมเดานะ
ว่ามาเลย
ชึบ ชึบกระโดดกระโดด เดี๋ยววันหลังนะผมจะทำคลิปไอ้นี่เว้ยสร้างบ้านให้ทุกคนดูนั่นเองนะสร้างบ้านตามใจคนดูเออสร้างบ้านตามใจคนดูในแบบ mini world นั่นเองนะก็คือคอมเมนต์กันมาได้เลยนะอันดับแรกคอมเมนต์ในคลิปนี้ก่อนนะว่าอยากให้ผมสร้างบ้านอะไรนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาสร้างบ้านให้ดู หรือไม่ก็อาจจะมีเล่นใน Minecraft บ้าง ผมเจอละ ชัดเจน ไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอน
ตัดมารในใจ ตัดใจให้ขาด
แน่นอน
แล้วอาวุธที่รับอยู่จะเปิด
แน่นอน ตรงนี้แน่นอนท่านผู้ชม
ตัดใจให้
ไม่พลาดไม่พลาดบอกเลย
แล้วอาวุธที่รับอยู่จะเปิด ตัดมารในใจ
มันแถวนี้แหละ มันแถวนี้แหละ
ตัดใจให้ขาด แล้วอาวุธที่รับอยู่จะเปิด
ผมอยากว่ายน้ำลาวามากเลยมันจะไวมาก ว้าย ไหนๆก็ลงมาแล้วเอาซะหน่อยมา เอาซะหน่อยวะ เร็ว พุ่งทะยานสู่เฟือกฟ้า โอ้โห นี่คนหรือตัวเชี่ยอะไรดิ โคตรไวอ่ะ
จองเวรไม่เลิกรา
ไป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 ตุ๊ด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 เอ้ยอย่าบอกนะรอดอ่ะ
ผูกใจไม่รู้จบ อีกแล้ว จงตัดมารในใจ
อ้าวค้าง
ตัดใจไม่ขาด
โอเค รอดได้ไงไม่รู้หนีก่อน ก่อนไม่ต้องหายแน่เลยน่านไงไอเวเลย รอดมาได้ไงไม่รู้ เร็วๆหนีหนี เมื่อกี้นี้คือสูตรต่อบล็อกกันนะ
นรกแสนสุขสันต์
คือแบบเราจะหันหน้าหนีไงเออแล้วเราก็ต่อบล็อก
ต้องรอรำลึก ขอโทษด้วยที่มาช้า โปรดอภัยด้วย
เจอแล้วท่านผู้ชม
ได้โปรดยกโทษ โปรดรับการขอ
เห็นไหมตรงนั้นนั่นคือจุดบอสเว้ย เราจะไปยังไงดี ไอ้เชี่ยนี่ดิ เออผมจะไปยังไงดี เฮ้ยเฮ้ย จุ๊บจุ๊บอุ้ยอุ่นลาวากัน ไปอย่างนี้เลยเหรอ ผมว่าผมจะว่ายน้ำลาวาไป มา เสียเวลหนึ่งเวล
หอต้าอู่
ไป
เชิญเสด็จกลับวังพะยะค่ะ
ไป เห็นไหมว่ายน้ำลาวานะเว้ยว่ายน้ำลาวาว้าวนะเวลาไปกลับเราก็จะว่ายน้ำลาวา โคตรเทพเลย เร็ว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 วิ่งแบบตูนวิ่ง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 แบบตูน อ่าถึงแล้ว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  อ่าตาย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 โอเคตายไม่เป็นไรตายดอกหนึ่งแล้วจมลงมาสวยจมลงมาจมลงมา โอเคตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งขึ้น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 
ก่อนหน้านี้ข้าโดน จนเผลอทำเรื่องส่ง
โอ้โหรอดมาเฉย
แต่จากนี้ไปข้าหวังว่าบทสวดมนต์บทนี้
โอเคท่านผู้ชม
จะช่วยให้ใจข้าสงบ
ต่อไปเราจะไปดูแท่นบอสนานไง
รูปสลัก
มังกรถ้าเราหยิบดาบแล้วก็
เป็นฝีมือแกะสลักของช่างไม้โลหะ
ตายแน่นะ ซึ่งแน่นอนผมจะยังไม่หยิบเราแค่มาหานายเอนเดอร์ดากอน มันถึงเวลาแล้ว หยิบดาบไม่ใช่ ใจเย็น นะ แน่นอนสู้ละ
มีข้าวไร้โฉม
อย่างน้อยเราก็ทำทางไว้แล้วปะ
พอดีมาที่จุดนี้
เอออย่างน้อยเราแค่มาสำรวจนะว่าตรงนี้มันห่างไกลไหมไม่ห่างเท่าไหร่
ความจริงผมเชื่อว่าพระองค์เป็นพระพรหม แต่ไม่คิดว่าพระองค์ทะเยอทะยานมากแค่
เยี่ยมยอด
จากนี้ไป
ม
หอมังกัรองครักษ์ทองและหอต้า
นให้เราสู้บอสใช่ไหมต่อไป
ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้
อ่าชิดคลิปนี้ยาวกี่นาทีโอ้โหสิบแปดนาทีแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอ ถ่ายรูปเซลฟี่ได้ไหม อ่าถ่ายรูปเซลฟี่หน่อย เดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายตอนนี้ เอ่อ ตอน ตอนตัดต่อ อ่ะ โอเค ถ่ายเสร็จแล้ว
ยี่สิบปีต่อมารูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ถูกประดิษฐานไว้ที่เมืองลั่วหยาง
นะถ่ายถ่ายแบบ ตอนตัดต่ออีกทีผมต้องแคปรูปไงเออ
หนึ่งปีให้หลัง พระนางบูเช็กเทียนขึ้นครองราชย์เปลี่ยนชื่อราชวงศ์ถังเป็นราชวงศ์โจว
เพราะถ้าแคปตอนนี้มันก็ มันแบบ ไม่ work อ่า แคปเลย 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 เดี๋ยวผมค่อยไปตัดกรอบแล้วนอกพวกกล้องผมอย่างนี้ทีหลัง โอเค แปะแปะแปะแคปรูป แคปรูป แคปรูป ป๊อปป๊อป เฮ้ย อย่าเผลอหยิบดาบนะ เฮ้ย หยิบดาบนี่บรรลัยเลยนะ ป๊อป
พวกเจ้าจับไอ้ซือไปซ่อนไว้ที่ไหน
เขาไม่ได้โดนจับ
แคป
เขาบอกให้พวกเราคุกเข่าอยู่ตรงนี้
โอเค แคปเรียบร้อย โอเค เรากลับบ้านกันก่อนนะผู้ชม โดยการผมก็จะใช้ใบวาร์ปตก ใบวาร์ปตกนะ มันคือใบวาร์ปขั้นเทพ คอยดูนะ ผมจะทำให้มันเป็นใบวาร์ปขั้นเทพ สวัสดีตก กลับมาถึงบ้านแล้ว โคตรเทพนะ โอ้โห กลับมาถึงบ้านก็แหลกเลย อู้เหล็ก เงียบ เก็บเหล็กสิฮะ รอหาอะไร เหล็กหกสิบแท่ง เก็บ เก็บอุปกรณ์ที่เราเก็บได้ในวันนี้ ป๊อปป๊อปป๊อป โอเค เราเก็บยัดกล่องแป๊บนะท่านผู้ชม ป๊อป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  โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมก็จะจบคลิปละ โอเคนะ แต่ก่อนจะจบคลิปผมขอออกไปดูสวนผมก่อน สวนผมเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โห สวน สวนเอ้ย โอ้โห ไปตั้งนาน สวน ไม่โต อะไรวะเนี่ย เอิมน้องหมูยังอยู่ไหม อุ้ยน้องหมูมีน้องไก่ด้วย รักน้องไก่เป็นตัวดิ ขึ้นไป ขึ้นไป ฉันจะให้โอกาสแกเข้าไปในล้าวนั้น เข้าไป เข้าไปในล้าวนั้น ไอ้เจ้าไก่หน้าโง่ เข้าไป นี่เนี่ย เข้าไปซะไอ้ไก่หน้าโง่ เออ โอเค เดี๋ยวผมจบคลิปละ รับไปเลยว่าผมจะจบคลิปพร้อมน้องหมาของผมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอประมองไปครับ โอเค ประมอง อ่ะไอ้แค่บอกปิดคลิปสิคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามให้พี่เชษนะคะ โอเค สุดนี้ สวัสดีครับ บาย เย้